มาบอกเลยว่าทีมกันบ้าน
บอกเลย
let's go
จริง ไม่ต้องเข้าบ้านอะไรไอ้เหี้ย
กูบอกเลยใครเข้าบ้านมึงตาย
เออแบบเลือกบ้านกลางวงอ่ะอยู่งั้นทั้งวันอ่ะ
<laughs>
ยืนรอเลยเฮียได้ยืนรอได้ที่หนึ่งเลย
ด้วย
จริงชิล เขาไม่ได้สักแอะ
ไปไปไปหัวหน้าเลือกที่แคมป์เลยหัวหน้า
ไป อ่า
ไปเลยผมให้นี่เลย
ให้กูอ่ะ
โอนต่อ
แคมป์ที่ไหนดีครับ
โอนต่อให้ประธานเลย
แป๊บนึงอ่ะกูใส่ก่อนเลยไง
เออ
กูไม่รู้อ่ะ
เราจะได้แคมป์ไหมเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยตรงนี้หน้าแคมป์
<laughs> นี่
<laughs> อ๋อได้ตรงนั้นมีคนนะ
บ้านนี้แคมป์ได้เฮ้ยงั้นเราก็บ้านนี้ไง
นั่นก็ได้โอ้ยบ้านนั้นก็มีนะ
เออเราไปบ้านนู้น
<laughs> ไอ้เชี่ยเชื่อเราวะ
ก็ลงใส่แม่งเลย
ไม่มีไม่มีบ้านนี้ไม่มีบ้านนี้ไม่มี
ไม่
ไม่มีเหรอด้านซ้ายเราคืออะไรอ่ะอ๋อมันลงอีกบ้านนะ
ไป เฮ้ยมันลงอีกบ้านหนึ่ง
กูกันบนกูกันบน
โอเคโอเค อ่ะกูวางก่อนเลย
เฮียกูมีฮันโนเฮียกูเป็นฮันโซ ไหม อินเตอร์เกร
อ่ะกูวางก่อนเลยไง
สวยสวยสวย
ร้อยเรียบร้อยบนกันประตูเสร็จ
สวยสวยสวย
อ่ะกูวางด้วยไง
สวยสวยสวย
<laughs> เยอะเฮ้ยแต่กูอยากไฟว่ะว่าไงว่าไงวะ
ไปเรียกตีนมาล่ะไปเรียกตีนมาล่ะ
เออเอาดิเอ้า
เอาเฮ้ย
เชื่อเราวะ
เอ๊ะมันโดนสายฟ้าไอ้สัส
โอ้โห
มันโดนสายฟ้าไม่ได้
แล้วกูใส่ไง
ไป
ก็ใส่ก็ใส่ก็
เสียง
อ่ะ
ใส่ตัวกัน
ไปดีไปดี
กูใส่ไง
แต่ใส่แล้วเราก็ยึดบ้าน
ไปดีเสียงตีมันเรียกจริง
กูเออว่ะเชี่ยอัจฉริยะ
เราคืบคานเราคืบคาน
ข้างบนหน้าเข้าอะปีนได้ปะ
อุ้ยข้างหน้าบ้าน
เนี่ยเราเอาข้างบนไงเราเอาข้างบนไง
เราคืบคานเราคืบคาน
เนี่ยเราการข้างบนเลยเราการข้างบนเลยตรงที่นี้เป็นของเรา เชื่อกู เนี่ยมาอยู่ข้างล่างกันเว้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาข้างบนเห็นไหมเห็นนะแล้วมันขึ้นมาข้างบนละ เอากูใส่ไงกูใส่ไง
นี่ไงเฮ้ยไม่เอาตีมา
โอ้ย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 กูติดกูติด
เราคิดถูกไหมเนี่ยนี่ไงเรากลางโลกอ่ะ
ปลอดภัยปลอดภัยเราปลอดภัยดูดเราปลอดภัยดูด
พี่เซฟพี่เซฟ
พีเซฟแมน มันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา
เฮ้ยโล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 
โอ้ยเฮียกูยิงไม่ออก
สวย
ก็แตกก็แตกเจ็บมากเจ็บมาก
ก็แตกก็แตกก็แตก
เอา กูต่อยไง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 
สวย <laughs> พวกเราเป็นคนเหี้ยเลย
เราเช็คกันเราเลย
แบบพวกเราตีกัน
เฮีย
ตั้งก่อนตั้งก่อนนี่เดี๋ยวมีคนมาเพิ่ม
เดี๋ยว
มีเกาะม่วง
นี่อะไรเนี่ย
เฮียเราแม่งเก่งจริงวะ
จริง
แผนนี้ได้ผลแผนนี้ได้ผล
เฮียพวกเราแม่ง
จริงจริง
เดือดเดือดเลยวะ
กระสุน
<laughs> เดือดเดือดเลยวะ ว่าไงวะ
ให้มีกระสุนลูกนี่ครับ
บ้านนี้เรายึดละบ้านนี้เรายึดละ
เฮียเราได้ตีหนึ่งเลยวะว่าไงวะ
จริง พอแล้ว
เดือดจริงเดือดจริง
ที่มันคิดว่ามันเก่งแต่จริงๆแล้วมัน สู้เราไม่ได้หรอก
จริงแต่ว่าเราคือตีกัน
เออเหี้ยมันจะมาสู้อะไรวะไอ้สัตว์กู
ไปว่าเราได้
คิดว่ามันเก่งแต่จริงๆแล้วเราเป็นประธานบริษัท
meta ใหม่แล้ว
เออฮะอะไรนะ
เฮ้ย
มีเหรอ
เป่ายิงมังกร
นกนก
มี
เอาของไงเอาของ
กูของกูของกู
อ๋อ
เออกูยิง
มันจะมีเลมาหาเราไหม
ได้แต่ไม่มีกระสุนเหี้ยแล้วเนี่ยให้มาหาพ่อไม่มีกระสุน
แล้วมีแล้ว
ถ้าเรายิงเรียกเออยิงเรียกได้ปะวะ
ยิงเด็จังหวะตามชาติไป
โอ้ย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 ไอ้
คนไทยเหี้ยคนไทย
มันมาเหรอ
มามามา
ไอ้ที่คนไทยมันบอก
คนไทยเอาเปล่า
เนี่ยไม่ชอบเนี่ยมันไม่ชอบมันไม่ชอบคนไทยมันไม่ชอบคนไทย
มันเหม็นหน้ามันเหม็นหน้ามันเหม็นหน้า
เนี่ยอะไรวะสัตว์ทำตัวเป็นอาจารย์คนเขียนบากิไปได้
แล้วพ่อก็ผิดเหรอ อย่า
มีของให้ดูไหม
ไอ้สัตว์ กระสุน light ammo ไอ้กระสุน heavy ammo โคตรเนี่ยแต่ไม่มีปืนได้ใช้
อืม
ในกล่องนั้นมี snipe นะใครเล่น snipe ก็ได้
นี่วิงแมน
มี Sentinel นะเฮ้ยเนี่ยฟาร์มา
เมื่อไหร่มันจะมาวะกูรอเลยเนี่ย
อันนี้มึง engineer กูแบบบ้าแหละ
เนี่ย ระบบรักษาความปลอดภัยของบ้าน
เฮีย security ไอ้สัส เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันใกล้มาก
มาละ
ใกล้มากใกล้มาก มุ้ย เอาเออเอาให้มันยิงดิให้มันยิงดิอะไรไม่ให้มันยิงดิไม่ให้มันยิง
กูเอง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 
เออไม่ให้มันยิงดิไม่ให้มันยิงดิ
<laughs> เงื่อนเจอคนไทยอุ้ย
เออ ให้มันยิงเล่นไป
<laughs> โคตรเกรียนไอ้เหี้ย
บอกเลยมันเสร็จกู
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก
เยสเยส
ไม่ได้แดก
เยสเยสจุกมาสเตอร์เยสเยส
จุกจุก
เย่เย่เย่จูมาสเตอร์ เรียกเขาว่าจูมาสเตอร์พ่อหนุ่มคนนี้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อืม
ใครเอาฮิวไหมกูมีอยู่20 วันเนี่ยไอ้เหี้ย
สวยเยอะไป
เอาไป
ก็ไม่มีโอ้ยมัน
ไอ้มันตีลงหัว
ระเบิด
มันมาตีแล้วอ่ะ
ลงทำไมอ่ะ
ระเบิดเลยวะ
มันแค้นมาก
เออ
มันแค้นมาก
เออ เออน่าจะใช้ได้อยู่อะ
กูสวนไง เอ้ยนี่กูจังหวะสามชาติก่อแตกก่อแตก
มาแล้ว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 อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
มาแล้วเหรอ
เออมันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยนี่
โอ้ยระเบิดไอ้ช่าระเบิด
ไม่ใช่ปัญหา ระเบิดไม่ใช่ปัญหาระเบิดไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ยสวยสวยสวย โอ้ยโอ้ยมันปะ
กวนตีกวนตีกวนตี
อ๋อ
เฮ้ยก่อแตกก่อแตกอยู่นี่มันอยู่นี่
เฮ้ยสวยสวยมาเดินมาเดินมาเดิน เฮ้ยกูปาระเบิดอัดได้นะ
มันปั๊มเกาะกันอยู่อะ
กูยิงไง ก็แตกก็แตกก็แตก
น็อกแ
ก็แตกเออ
น้องน้องน้อง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ก็แตกเอ้ยก่อนไม่แตกก่อนไม่แตก เข้ามาเข้ามาเข้ามา มันชูเพื่อนมันชูเพื่อนไอ้ลาไปกับกูได้ปะ
เข้าบ้านกลับเข้าบ้าน ไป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 
ล้มหนึ่ง
สวย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งอยู่กูอยู่กู แม่ตามกูละ อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ตัวท้ายอยู่ในบ้าน นี่อยู่นี่ยังอยู่
มันขึ้น
ไปชุบไปชุบไปชุบได้ไปชุบได้ เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เชี่ยกูไม่มีกระสุนแล้ว
มันจะซ้ำกูไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
น็อก
เอาดิเอาดิเอาดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
โลโลมากโลมาก เอามัน
ยิงไม่โดน
ล็อกมันจะโดนตะโคบใส่มึง
no scope เหรอ no scope เหรอ
สวย สวยมาก
วงบีบไอ้เหี้ยวงบีบแล้ว
ฮะ
วงบีบ
เอาชิบหายไม่เป็นไรเรามี
เออไป
heat shield ปะไม่มีเนาะ <laughs> ชิบหาย
ไม่มี
ไม่เป็นไรหรอก ไปแล้วลุง
เฮ้ยมี
วงแรก
ปั๊ม bandage กันไอ้เหี้ยน่าจะทันอยู่ อ๋อโอเค
ปลาแม่งเลย รวยมาก
เฮ้ย
ของดีของดีของดี
เชี่ย หรือพวกเราไปแข่งได้วะ ว่า
เออหรือว่าอะไร
เชี่ย พวกเราเป็นทีม top form วะ
คอมนี้เลยคอมนี้เลย
ว่าไงวะ
คอมคอมเด็กอ้วนว่ะ
เชี่ย
<laughs> คอมเด็กตุย
มีไร ammo ให้กูป่ะ
ไรอะโมไม่มีอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
อ๋อมันไม่มีเกาะนี่หว่าไอ้เชี่ยมันก็ว่าอยู่ เฮ้ยอยากได้ไซ
เอาบ้าบ้านี่กูมีเยอะมากกูมีเยอะมาก
เอามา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 เอาให้หมด
เราเข้าวงไหม
แจกจ่ายแจกจ่าย
เอาเหอะไอ้เหี้ย
แจกจ่ายแจกจ่าย เออเดี๋ยวกูเก็บไปให้กันอยากได้ก็บอก กลายเป็นสายซับได้มาอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูอ้วนจังวะอะไรวะเนี่ย
ก็อ้วนกันหมดเลยเฮีย
<laughs> แต่เด้
มึงก็อ้วนกันทุกคนอ่ะ
เชื่อแหละว่า
เอาง่ายคือกระสุนโดนทุกเม็ดอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ทีมรอดตีน
มันแค้นมากไปอ่ะมันแค้นไง
เฮ้ยกูบวก 15แล้วว่ะกูว่ากูพร้อมว่ะ
ยิงจังหวะสามชา สวย
ได้เวลาแล้วว่ะ พร้อมหรือยังวะที่เราจะต้องไปแข่งโว
ยิงลบสามไปเลยอ่ะ ไปดิเรา
สักพักโดนดักบ้านกันไอ้เหี้ย
เอาเว้ย
เกมนี้มันมีโวครับปะวะ
แล้วก็ยึดไงมี
น่าสนใจนะ
เอาทัวร์ไทยให้รอดกัน
<laughs> เอส
เรือ
ยังเรียกพี่อ่ะคือเอสนี่คือจะมาจุกไงแต่คือเราไม่ไปไง
เออ เออ
<laughs> มันแบบ
เอาตัวอ้วนสามตัวประกบเลยไง
เออ
เอาพุงชนไอ้เหี้ย
มัน เอดเขาจะเล่นแบบว่ายิงยิงแล้วก็หนีใช่ปะแล้วก็ให้ศัตรูตามแต่เราไม่ตามไงเรายึดมั่นเนี่ย
แล้วแคมป์
เราแคมป์ยาวไง
ไม่หันไปมองไอ้ที่ที่ไม่ตามวะ
<laughs>
ไม่เป็นไปตามแผนเลย
เข้าวงไม่เฮียไปยึดบ้านด้านในดีกว่า
ไปเดไปเดไปเด
ได้ครับ
มาอันติกูพร้อมแล้ว
วงไกลเกินไปเฮีย
เจ้าโอ้ยเจ้ากูเหนื่อยจังอะทำไมแต่เขาบอกมันรันเท่ากันไม่ใช่เหรอ
จะใส่ก็บอก
เท่าแค่มันก้าวยาวไอ้เฮีย
ความรู้สึก
เหนื่อยไป
ความรู้สึกไง
<laughs> กูเหนื่อยอะ
ตัวอื่นมันก้าวถี่อันนี้มันก้าวแบบก้าวยาวไอ้เฮีย
โอ้ย สงสัย สงสัยน่าจะไอ้นี่แหละ
กูเห็นตัวอื่นเขาวิ่งกันตัวเรามาแบบมันเดินตอบแตะตอบแตะ
เหนื่อยให้เหนื่อย
เด็กอ้วนไงเฮีย เด็กอ้วนก็แบบนี้แหละ
เป็นเด็กฟังว่าง
เหี้ยอะไรวะ เหี้ยเหมือนกู
กูมีชิวอยู่10 28อันนะจะเอาก็บอก
วิ่งเหมือนกูอยู่มอต้นเลยอะเหี้ยโคตรใช่เลย <laughs> เอาวะ
ไปเราแคมป์บ้านนี้ดีกว่า
จริงๆแล้วมึงคือคลาสสิก
เอ้ย จริงมันเป็นโลกคู่ขนาน
แน่นอน โอ้ย
อยาก ไม่ทันทำเพี้ย ทำไมไม่เหลือซิปปี้เลยวะ
ชิวแบบ
เอากูเก็บไหม
เอาไอ้เฮียเด็กเฮียนี่
อ๋อโทษทีโทษที
กูโดไง
เชี่ยขนาด3 คิวแล้วยังไม่ได้ไอ้นี่อีกเหรอวะ แปลว่ามันต้องฆ่ากี่ตัววะ
อะไร ยูลีเดอร์เหรอ
สาม เออ
โอ้ยน่าจะโนเนียแล้วมั้ง
สี่ดิ สี่ห้าตัวขึ้นไปอะ
สามก็ เออ
ได้เดี๋ยวมึงเจอกู กูเก็บเลย10ตัว
ต้องฆ่าตัวเก่าก่อนอะถึงมันจะเปลี่ยนหรอ
เหรอ
หรือไม่ก็แซงเอาอะ อืม ฆ่ามันกับขึ้นแซงเอาอะมีอยู่สองอย่าง
เข้าใจละ อุ้ยเสียงอะไรอะ
คนจุ๊บเหรอ หรือมีคนขึ้น jump pad ไม่ใช่ jump pad ไอ้เฮียอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่รู้อะ เหี้ยคือถ้าเราไม่
สลิง
ถ้าเราไม่มาตั้งแต่แรกนี่คือวงฆ่าตายได้เลยนะเนี่ยเฮียวงอย่างไกลเลย
ไกลดีเฮีย
แน่นอน วิ่งวิ่งตาแฉะไอ้เหี้ย
ว่าเราตายได้เลยอะถ้าเราไม่มีฮิตชิลนะ
เอ้ย
ซ้ายมือปะ
เราก็นี่ไง
เนี่ยซ้ายมือ
แล้วแคมป์บ้านนอกวง
ซ้ายมือหลังภูเขา
น่าสนใจว่ะแคมป์บ้านนอกวง
ได้อะ
เอาชิวคนละ6อันไงปัก
อ๋อเออ
แล้วก็นั่งปั๊มยาเรื่อยๆเอาไปเอายามาเยอะๆให้คนนอกวงใส่กัน
เชื่อแล้วว่า
เราจะไปยึดตรงไหนดีวะบ้านนู้นวะ
ได้หมด
ไปดิอุ้ยบ้านนั้นเลยเหรอ
แต่จริงๆเหมือนในถ้ำมันมีปะ
ไปดิ
ในถ้ำ
เราต้องผ่านในตรงนี้กันนะ
มันต้องมีทุกที่แล้วแหละเฮียจังหวะเนี้ย
อืม
เฮ้ยข้างหน้าเรามี
โอ้โอ้โอ้
ข้างหน้าเรามี airdrop นะ ใช่ปะ
เออใช่ใช่
โอ้ย อุ้ยเสียงอะไรอะ เชื่อเราปะ
เสียงเหี้ยอะไรมันไอ้แมปเหี้ยนี่แม่งเสียงเหี้ยเยอะแยะไปหมดเลยอะแบบเสียงเกมอะ
กูหลอนวะ ไม่ไหวละ
เสียงในเกมเสียงฟ้าผ่ายังมีเลยเหี้ย เอ้ยในไงบ้านนั้นนะได้อยู่ถ้าที่เราเองมา
กูได้ยินเสียงวิงแมนปะ เฮ้ยมีคนเก็บไปแล้ว
อ้าว กระเป๋า
กระเป๋าใครเอาอ่ะ
กูมีแล้ว ไอ้ที่มันเนียนมันเอาไปตอนไหนเนี่ย
เอาก็ได้ ถ้าไม่มีใครเอา
อ่า
ไอ้ที่มันเร็วดังไฟฟ้า
แค่แต่เรายังไม่เข้าวงเลย
เชี่ยเข้ามาในมันอันตรายมากเลย
เราค่อยๆคืบคลาน
ไม่เป็นไรเพราะเราคือตีกัน
เฮ้ยกูอ้วนแป๊บนึง
อย่าไปกลัวเราถึกมากพวกเราถึกมาก
ค่อยๆคืบคลาน เราจะยึดทางขวา
อย่าไปกลัว จริง
เนี่ยเราขึ้นนี่ได้ปะ
เราต้องโอ้โห
เฮียอันตรายวะ
ไอ้สัตว์
เฮียกูกลัววะ
เอ้ยเอ้ยใจเย็น
กูไม่กล้าเลยวะกูกลัวเรามีทางอื่นที่ดีกว่านี้ไหม
เราก็ยึดห้องนี้ไปเลยดิว่าไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้มันนอกวงไง
เฮ้ยเฮ้ย
มีคนมาไอ้เหี้ย
ไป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 
หลบหลบหลบกูหลบกู
เฮ้ยเฮ้ยจริงจริงจริงมาจริงมาจริงมาจริง ก็แตกก็แตกก็แตก เฮ้ยเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมาก อีกตัวมาอีกตีมา
ตัวเดียวกันตีเดียวกัน
อ๋อ โอ้เยอะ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 เวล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 
นี่ไงกูป่านไง
สวยสวยสวย โอ้ยเฮียมันพังอะไรกูหมดเลยเนี่ยเฮ้ย
มันระเบิด ไม่เป็นไรเหี้ยกูสร้างได้เรื่อยๆ
เอ้ยมันหนีมันหนีมันหนีไปอ่ะ
มันหนีเหรอแปลว่ามันไม่มีของเติมมาดิ
มันไม่กล้าใส่
มันทางเข้ามันมีแค่ทางนี้ไอ้เหี้ย
ระเบิดหมดระเบิดหมดไอ้โง่
ไม่มันออกไปฟ้ามันออกวิ่งไปใส่วิ่งเข้าไปข้างนอกวงข้างนอกได้นะข้าง
มาไอ้เหี้ยมึงมามึงมา
<laughs> จะไปเหรอได้หมดอะ
ๆขึ้นข้างบนไหม
ไม่มีใครได้ออกกูบอกเลย
ข้างบนมีปะล่ะงั้นขึ้นด้วยกัน3 คนปะล่ะเพื่อความมั่นใจ
ไปดิพร้อมกันอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามไป
กูยอมตายแทนเพื่อน เดี๋ยวกูขึ้นไปเดี๋ยวกูปักโล่นะ
ชิบหาย ได้ เอากูล่วงไอ้เชี่ยไอ้รันเบียดกูไอ้สัตว์อ้วนเนี่ย
ไม่มี
โอเค
มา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 กันดักได้ดักได้
มัน
ดักได้
ได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่
เออใช่ใช่ใช่
นั่นนั่นนั่นมีวัตสันมีวัตสัน
โอเคโอเคเราเอาได้นะ อุ้ย
ไอ้ที่มันดักนี้สัตว์มันโคตรเนียน
ก็แตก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 หมดก็แตกหมด
ไอ้เหี้ย
เร็ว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 โอ้โห
ช่วยไม่ได้กูดาวไอ้เหี้ย
โอ้
มันดักอย่างนี้เลยเหรอ
โหย
โดดลงเลยโดดลงเลย แค่มันมาทำเหี้ยอะไรกันตรงนี้วะไอ้สัตว์
มันดักอย่างนี้เลยเหรอ
โดดลงมาได้ปะ
เออ
โดดไม่ได้โดดไม่ได้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ได้มันยิงแล้วมันโถมแล้ว
มันโถม
มันโถมไง
ใช่เหรอวะ
กูลงไงเนี่ยแล้วกูขึ้นไงเนี่ย
เอาออกเลยออกไม่ได้ออกไม่ได้เลยไม่ทันเลย
ออกไม่ได้เหี้ยวงบีบแล้ว
ตายละทำไงอะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
มึงหามุมที่มันแอบได้ดิ
หรือมึงจะสู้ยันหยดสุดท้ายอ่ะ
เอ้ย รอมันเข้าประตูไปก็ได้ว่ารอเนี่ย
กูรู้สึกว่ากู
มีชิวปะล่ะ
ยังไง
เก็บเลือด
นี่ชื่อไวตาเล่ไอ้เชน
มันก็ดักอยู่แล้วไอ้เชี่ยไอ้พวกเชี่ยนี่มันเจ้าคิดเจ้าแค้นไอ้สัตว์
มีคนหย่อนระเบิดมาโอ้ยหายหมดเลย
โอ้ไอ้เหี้ยมันยังมีที่มา มันอีกรู้ก็ได้ปะ
อีกตีปะอีกตีปะด้านซ้ายอ่ะด้านซ้าย น่ะเห็นปะ
เออให้มันซุ่มเข้าไปเออมันซุ่มเข้าไป
มันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่กูต้องขึ้นไปให้ทัน
สู้ๆเพื่อน
เฮีย
อ่า
เฮ้ยมันน็อก down น็อก down กูน็อกได้คนนึงกูน็อกได้คนนึง
โอ้โห
เอากูเก็บได้ตีนึงกูเก็บได้ตีนึง
What the fuck
ไอ้เหี้ยเอ้า
กูเก็บได้ตีนึง
ไข่วะไหนเหี้ย
มันตายพอดี
อะไรวะกูงง
เหี้ยควันกูแม่งไปฆ่าใครตายไม่รู้ได้ตีหนึ่งเลย
อ๋อไอ้ตรงข้างล่างไงที่มึงปักไว้อะปักทิ้งไว้
เออ เหี้ย เดินตีตายหมดเลย
คอมโบไงคอมโบวงไอ้นี่นั่นน่ะ
เชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันดักกระสุนไป มันดักกระสุนมาก
เชื่อพวก
แม่งแอบอยู่ตรงบันไดไอ้สัตว์
เราเก่งกันเกินไปวะ กูชอบคำนี้วะ
<laughs>